สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่อุ้มกับพี่เปิ้ลทีมงาน Home for You จะพามาชมบ้านเดี่ยวสวยๆ ที่นิคมพัฒนาซอย 11 สาย 13 นะ จะบอกว่าโครงการเนี่ยว้าวๆมากเลยนะ มีบ้านแบบสวยๆ ให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์เลยนะครับ อะ เดี๋ยวพี่อุ้มขออนุญาตสลับกล้องไปด้านหน้านะ
ค่ะ หลังนี้บ้านเดี่ยวค่ะ
อืม
50.3 ตารางวาค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะพี่อุ้ม
อะ
พี่อุ้มพาลูกค้ามาทางนี้ค่ะ
บอกว่าโครงการเนี่ยทำเลว้าวๆมากเลยเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรม WHA 36 เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อยู่ห่างกันแค่ประมาณกิโลเดียวเองอะ
ด้านหน้าคือโรงงาน BYD ค่ะ
อ่าพิกัดโครงการเนี่ยสุดยอดมากเลยนะ
ค่ะ
ตรงนี้หน้าบ้านนี่ก็จะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ
จอดรถยนต์ได้ 2 คันนะคะ จอดด้านหลังได้ ด้านหน้าได้
อืมสบายสบายเลยเนาะจอดรถยนต์ได้สองคันนะครับตรงนี้จะเป็นแบบแนวลึกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะ
อ่า มาดูข้างในตัวบ้านกันค่ะ ว้าว
หลังนี้จะเป็นหลังตัวอย่างเนาะ
ค่ะ นี่เป็นบ้านตัวอย่าง สองห้องนอน
ว้า ว
สองห้องน้ำ
อันนี้จะเป็นส่วนของห้องโถงเนาะ ห้องโถงก็จะกว้างๆอย่างนี้เลยนะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
เจอเซลล์ตัวท็อปค่ะ พี่นุชนั่นเอง ค่ะ
นี่นะ
ค่ะทางนี้ค่ะ
วันนี้พี่นุชมาจอยนะครับแหมสุดยอดเลย
อ่ามาจอย อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน
อันนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ ห้องนอน Master Bedroom ค่ะ
อ่าใหญ่ๆกว้างๆนี้เลย
ที่นอนใส่เตียง 6 ฟุตได้เลย
แล้วก็ในห้องนอนห้องที่หนึ่งเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวด้วยเนาะ
จะมีห้องน้ำค่ะ โอ้โห American Standard นะคะได้มาตรฐานค่ะ
อืม
แล้วก็
ตรงนี้นี่ปูกระเบื้องให้สูงถึงเพดานเลยเนาะ
shower ตัวใหญ่ค่ะ
อ่า มี rain shower สองระดับเลยสองอันเลย
ค่ะใส่ใจด้วยช่องเก็บของนะคะทำให้แล้วค่ะ
อ๋อห้องน้ำพรีเมียมมากๆเลยเนาะ
ห้องน้ำสวยค่ะ
อะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องถัดไป
ห้องน้ำห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง
อันนี้จะเป็นห้องน้ำ master เนาะห้องน้ำหลักนะครับ
ห้องน้ำสวยๆ
ห้องน้ำห้องที่สอง อ่า rain shower ตัวใหญ่ๆเหมือนกันนะครับแล้วก็
เวลาแขกมาเยี่ยมบ้านมาเที่ยวบ้านก็ใช้ห้องน้ำห้องนี้ได้เลยค่ะ
อ่าสุขภัณฑ์นี่พรีเมียมเลยเนาะ
ค่ะ American Standard เหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็ตรงนี้
แล้วก็ ห้องนอนห้องที่สอง
จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่สองเนาะ
อ่า
ใหญ่ๆกว้างๆเหมือนกันเลยจ้ะ
โอเค บ้านน่ารักมากเลยค่ะ
พรีเมียมมากเลยเนาะ
ใช่
จะบอกว่าทางโครงการเนี่ยทำบ้านตัวอย่างสวยเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของโซนครัวเนาะ
อะ มาดูห้องครัวกัน ตรงนี้สามารถตั้งโต๊ะทานข้าวได้เลย
อื ม
น่ารัก ฝั่งนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ
ว้าว
มีปลั๊กไฟนะคะ อ่า
นี่ซิงค์ล้างจานแล้วก็ช่องเก็บของเนาะ
ท่านที่ชอบหลังบ้าน
อืม
โล่งๆ อ่ะ ตรงนี้
นี่
ตรงนี้ลูกค้าสามารถทำเป็นส่วนครัวได้นะคะ อ่า
อืม
สามารถปลูกผักปลูกอะไรได้หมด
หลังบ้านนี่กว้างๆเลยเนาะ
ใช่
อ่ะเราเดินวนมาทางนี้
พาชมรอบบ้านหน่อยค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นแนวลึกเนาะจอดรถยนต์ได้สบายเลยนะสองคันนะครับ
หรือว่าลูกค้าจะต่อเติมทำเป็นจัดสวน อ่า
เจ๋วเลยอะตรงนี้ฐานเงินเดือนกู้เริ่มต้นเท่าไหร่เอ่ย
รับรวมสองหมื่นกว่าบาทขึ้นไปกู้ได้ค่ะ
อ่า รับรวม 20,000 กว่าบาทขึ้นไปกู้ได้นะครับ แล้วก็กู้ร่วมได้สูงสุด 3 คนเนาะ
สามท่านเลยค่ะ
อ่า ได้ถึง 3 คนเลย วันนี้พี่อุ้มกับพี่เปิ้ลทีมงาน Home for You ขอจบ EP ไว้ที่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ EP หน้า วันนี้สวัสดีคร
สัวัส
บ mini heart จ้า
ดีค่ะ
รักทุกคนครับ